ก็ห้าโมงแล้วนะวะ เมื่อไหร่มันจะฝึกเสร็จสักทีวะ
มาร์ค วันนี้เราขอไปส่งได้ไหม
อ๋อพอดีน้าเรามารอรับแล้วอ่ะ
งั้นวันหลังเราขอไปส่งนะ
ได้ดิ งั้นเรากลับก่อนนะ
อ๋ออืม
นาน่า
ดอม ทำไมไม่รับโทรศัพท์นาน่าเลยอะ
เราว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะ
แต่นาน่าคิดถึงดอมนะ เรากลับมาดีกันได้ไหม
คือเรา ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้ว
งั้น เรายังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม แค่เพื่อนน่ะ
อืม ก็ได้แหละ
งั้นเขาขอกอดดอมเป็นครั้งสุดท้ายนะ
มัน ไม่ดีมั้ง
แค่ครั้งสุดท้ายเอง
อืม สุดท้ายนะ มาร์ค จะไปไหนอะ น้าอุตส่าห์มารับนะ
ดอม
มาร์ค
ดอม ไปส่งหน้าหน่อยสิ
มาร์ค มาร์ค
หน้าไม่มีรถกลับอะดอม ดอม นะ ครั้งสุดท้ายน่ะ
ต่อไปนี้น้านอนฝั่งนั้นผมนอนฝั่งนี้ น้าห้ามข้ามมาทางผมเด็ดขาด
เป็นไรเนี่ย
ผมก็เป็นของผมแบบนี้แหละ
เอาดีมึงเป็นไร
ไม่ต้องพูดอยู่เงียบๆผมจะอ่านหนังสือ
มึงแน่ใจนะว่าอ่านหนังสือ
ก็ใช่ไงก็อ่านอยู่เนี่ยเลิกพูดได้แล้ว
มึงนี่เก่งเนาะ อ่านหนังสือกลับหัวได้ด้วย
มันเป็นการอ่านแบบขั้นสูงเว้ย
อืม ขั้นสูงก็สูง
ชิ้นนี้อร่อยเราให้นาย เฮ้ยสกปรก แล้วเราป้อนเอง
น้ามาทำไมอ่ะ
มึงไม่ชอบอาหารญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
อะไรที่ไม่ชอบ ก็ชอบมันได้ไม่ใช่เหรอ
มึงเป็นอะไรของมึงวะ
ก็ไม่ได้เป็นไรนี่
แต่มึง
อ้าวดอมดอมมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เรา มาหาหลานอะ แล้วน้ามาทำอะไรอะ
ดอมคิดว่าดอมมีหลานคนเดียวเหรอนาน่าก็มีหลานเหมือนกันนะ อ่ะฟอร์ดน้าขนมมาให้
ขอบคุณครับนะ
กินเยอะๆนะ จะว่าไปพวกเธอสองคนก็เหมาะสมกันดีนะเนี่ย
ไม่เห็นจะเหมาะกันตรงไหนเลย มึงออกไปไกลจากหลานกูเลยไป
น้า กลับไปได้แล้ว ผมจะไปฝึกต่อละ ปะ
แต่เรายังกินไม่หมดเลยนะ
อ๋อ ไม่เป็นไร เรากินไม่ลงละ เราไปกันเถอะ
ไป
อย่าลืมไปกินกันต่อนะ
มาร์ค มาร์ค
นี่เด็กๆเขามีอะไรกินกันแล้วนี่หิวข้าวแล้วอ่ะกินข้าวเถอะอุ๊ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
แต่ มาร์คยังไม่กลับมาอีกเหรอ
มันไม่ได้บอกมึงหรอว่ามันไปค้างบ้านเพื่อน
บ้านเพื่อน
ปกติมาก็ไม่ค่อยไปนอนบ้านเพื่อนหรอกนะ แต่ช่วงเนี้ยมันดูซึมซึมยังไงก็ไม่รู้ ยังไงมึงก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน งั้นฝากคุยกับมันหน่อยนะ
ครับ ถ้ามันคุยกับผมมันนะ
อืม
ไปค้างบ้านเพื่อนเหรอ
ไอ้นาปิ้นป้อน ไหนบอกว่าเลิกกับเขาแล้วไง ยังจะกลับไปหาเขาอีก
นี่มึงตัดสายกูเลยเหรอ
ปิดเครื่องซะเลยไม่โทรมา
นี่มึงปิดเครื่องเลยเหรอ อย่าให้กูเจอนะไอ้มาร์ค
ฮะทำไมบ้านรกจังเนี่ย อืม
เจ๊
อ้าวดอม
ผมจะกลับแล้วนะครับ
ทำไมกลับเร็วจังล่ะ
ผมไม่อยากรบกวนนานครับ แล้วก็ มาก็จะได้มีเวลาส่วนตัวด้วย
อืม ถ้าดอมอยากกลับมาเมื่อไหร่กลับมาได้เสมอนะ
ขอบคุณครับเจ๊ ถ้างั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อืม มึงมีอะไรมึงก็เคลียร์ให้มันเสร็จล่ะ กูเป็นห่วงมึงนะ อ้าวมาแล้วเหรอลูก กินข้าวมาหรือยังล่ะ
กินละครับ เอ่อทำไมบ้านเงียบจังอะแม่
ก็เงียบนะสิน้าดอมเขากลับไปแล้ว
กลับไปก็ดีแล้ว
พวกเองสองตัวมีปัญหาอะไรกันไหมเนี่ย
ก็ไม่มีนี่
อ่ะ ไม่มีก็ดีแหละจะจบม หก อยู่แล้วตั้งใจเรียนอ่านหนังสือบ้าง
งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
เออเออไปไป
กลับไปได้ก็ดีแล้ว จะได้มีเวลาอ่านหนังสือ แต่ทำไมไม่บอกกันสักคำเลยอ่ะ ผมกลับไปหาแฟนเก่ามั้ง
ใครนินทาวะ หรือว่าจะเป็น
ใช่สิ ก็หล่อนเป็นทางผ่าน
มันคงไม่คิดถึงเราหรอก
หนาคีวีนเอ้ย โอ้ย นี่เราเป็นบ้าอะไรของเราเนี่ย ทำไมต้องไปคิดถึงน้าดอมบ้านั่นด้วย น้าดอมบ้า นี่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  อย่าให้เจอนะ นี่
เอ้า แบตหมดซะงั้น สายชาร์จ สายชาร์จ อย่าบอกนะ ว่าลืมไว้ที่บ้านเจ๊อะ เปลวตอนนี้ทันไหมวะ อยู่ตรงนี้นี่เอง กูไม่รู้หรอกนะ ว่ามึงคิดอะไรอยู่ มึงคงเกลียดกูมากสินะ ที่กูไปยุ่งกับมึงมากเกินไป มึงก็คงจะเหมาะกับวัยเดียวกันกับมึงแหละ กูพยายามที่จะไม่คิดอะไรกับมึงหรอก แต่กูก็ทำไม่ได้ กูชอบมึงนะ ไอ้มาร์ค กูไปก่อนนะ
น้าดอม
เอางี้ไหมล่ะครับ เรามาแข่งกันแฟร์ๆว่ามาร์คจะเลือกใคร
ได้ อย่ามาร้องไห้ทีหลังแล้วกันไอ้หน้าอ่อน